ครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับที่เห็นอยู่นี้เป็นรอกมือสองนะครับเป็นของ Shimano ครับ Shimano Sedona ครับ Sedona 2500 S FE นะครับ ก็โดยรวมก็ยังดูดีดูสวยครับยังดูใหม่อยู่ครับ ขนาดก็ ประมาณเบอร์ 2,500 ครับเบอร์ 2,000 ถึง 2,500 นะ spool เป็นโลหะครับ body เป็น น่าจะเป็นกาไฟ spool ตื้นนะครับ นี่ครับขนาดจุดสาย เห็นไหมสะท้อน มันสะท้อนแสงไฟนะ นี่ครับผลิตมาเลเซียครับ ก็หมุนด้านหน้าลื่นแบบนี้ครับ เดี๋ยวนะ การหมุนกลับทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวสวิตช์ หมุนเดินหน้าถอยหลังได้ครับ สปริงหน้ารอกแข็งแรงเด้งดีครับเปิดปิดได้ครับ คลิกเสียงดังดีส่วนเบรกก็แน่นอยู่แน่นอนครับ ก็ใครสนใจตัวนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดใน Lazada หรือ Shopee ได้เลยครับมีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่ครับสนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ